สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับครูฟ้านะคะ จากสถาบันสอนศิลปะการตกแต่งคิ้วสามมิติลายเส้น Eyebrow Studio Academy คุณเคยไหมคะที่ต้องมีปัญหากับการใช้เครื่องสักไฟฟ้า ในการสักคิ้วสไลด์ สักตา สักนม สักปาก ทั้งสักแล้วสีไม่ติด หรือสักติดแต่ติดไม่สม่ำเสมอ สักตาแล้วตาบวม สักปากแล้วปากบวม ปัญหาเหล่านี้นะคะจะไม่เกิดขึ้นเลยเพราะทางสถาบันของเราจะแนะนำเทคนิคการสักที่ดีที่สุดที่เยี่ยมที่สุด สักอย่างไรถึงเจ็บน้อยที่สุด สักอย่างไรสีถึงติดดีที่สุดนะคะ อยากได้ตาหวานตาแบ๊วแอปเด็ก หรืออยากจะเป็นการสักปากกระจับ การทาลิปติ้นเหมือนดาราชื่อดัง คุณจะได้เรียนรู้และได้ฝึกฝนแน่นอนค่ะ นอกจากนี้นะคะครูยังแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องของการเช็คสีหลังจากการสักนะคะ ว่าสีต้องสวยติดเรียบเนียนนะคะ เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับช่างสักเองนะคะ ว่าผลงานที่ออกมาเนี่ยต้องสวยและเป๊ะปังอย่างแน่นอนค่ะ และสุดท้ายนะคะยังให้คำแนะนำในเรื่องของการดูแลหลังการสักที่ถูกวิธีปลอดภัยแผลหายไว สีติดเนียนสวยนะคะ จากครูฟ้าและทีมคุณครูจาก Eyebrow Studio Academy เรายินดีให้ความรู้และเทคนิคกับนักเรียนทุกท่านมาพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ